สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีรอบสองนะคะทุกคนเมื่อกี้ได้เด้งหลุดไปเนาะนะคะ นะคะยังไม่จบเลยนะคะได้ข้อแรกนะคะเมื่อกี้อ่ะครูเริ่มใหม่นะคะมาต่อข้อ2นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์เข้าเฟซก่อนเนาะ เมื่อกี้เด้งหลุดไปนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอจ้ะนะคะเด้งหลุดไปไม่เป็นไร เราแค่ไลฟ์ใหม่แค่นั้นเองนะคะ สวยๆนะคะเบาๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาต่อข้อ2เลยนะคะเดี๋ยวครูแชร์เข้าหน้าเฟซแป๊บเดียว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาต่อข้อ2นะมาต่อข้อ2นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เด้งหลุดไปเฉยเลยนะคะเด้งหลุดไปเฉยเลยนะคะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะครูขออนุญาตแชร์แล้วเปิดเพลงดังๆเนาะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดี คุณซานนะคะ เดี๋ยวอีแม่จะเปลี่ยนลุคเป็นแบบนะคะอ่อยๆนะคะจะเปลี่ยนลุคเป็นแบบ เว้านมมาแค่นี้นะคะโอเคไหมถ้าเปลี่ยนลุคนะคะเอาเว้าๆหน่อยนะคะ โชว์นิดโชว์หน่อยทุกคนว่าดีไหมดีไหมคะดีนะออกเสียงหน่อย เอาแบบ XX อะไรเงี้ยชอบไหมคะ แชร์เข้าเฟซก่อนเนาะ หรือว่าเอามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแนวเดิมนะคะ เรามาต่อข้อต่อกันเลยเนาะแต่ครูแชร์ก่อน นี่สาบานนะว่าเต้น แบบนี้เขาเรียกเต้นนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแชร์ยัง ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะ เดี๋ยวอีแม่จะมาแนวเซ็กซี่บ้างเลยนะคะ เดี๋ยวหาเสื้อผ้า XX ก่อน สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีหนูนุ้ยด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้ได้หลุดไปนะคะสวัสดีจ้าลูก เมื่อกี้ครูนะได้เด้งหลุดไปเลยมาใหม่นะคะมาใหม่มาใหม่มาต่อข้อที่2เนาะสักครู่เดียวนะ เบิกบานก่อนสักครู่เดียวนะคะเบิกบานอีกรอบ2นะคะ อ๋อแชร์แล้วนะไม่รู้ภาพชัดมา วันนี้เปิดเพลงหน้าทีวีนะเราจะไม่ยอม ครูจะแก้ปัญหาด้วยการเฮ้ยกูมานั่งหน้าทีวีดีกว่าเพื่อเปิดเพลงนะคะปกติลำโพงครูนะคะได้พังไปเนาะ จ้า หนูแบ่งปันวันไหนบอกแม่เร็ว <laughs> ออกมาแบ่งปันวันไหนลูก มันหน้ามันโหนกมันสะโพกมันเอวไว้จ้าลูกจ๋า อ่ะเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะคะเพลงเดียวเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวครูกลัวว่า <laughs> เกรงว่าเดี๋ยวมันจะสะดุดไปอีกเนาะสวัสดีคุณธานะจังนะคะ อร่อยมาก โอเคลูกจัดไป แท็กครูมาด้วยนะ เบิกบานไว้จะมีความสุขไว้ทำอะไรนะคะครูจะบอกว่าถ้าทุกคนทำอะไรด้วยความสุขความเบิกบานแล้วค่ะทุกคนค่ะนะฮะสิ่งเป้าหมายของคุณค่ะมันจะดึงดูดมาได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะ โอเคไหม เต้นไปเลยค่ะเต้นไปเลยท่าไหนก็ได้ ความสุขเรา เอาเพลงนี้อีกเพลงนึงนะเอาเพลงนี้อีกเพลงนึงเนาะเพลงนี้อีกเพลงหลายเพลงแล้วนะ เพลงนี้อีกเพลงหลายรอบแล้วนะ ครูติดนะคะ ครูติดอะไรไหมครูเป็นคนที่ชอบเต้นค่ะทุกคนนะ ถ้าใครมาเข้ามาดูครูนะคะไม่ว่าจะย้อนหลังเข้ามาเฮ้ยทำไมมึงเต้นจังเลยอะนะคะครูจะบอกว่านี่ความสุขของครูนะคะเอาที่ครูเบิกบานนะคะครูไม่ได้เอาที่คุณเบิกบานนะคะครูเอาที่ครูเบิกบานโอเคไหม หนูสั่งแล้วใช่ไหม หนูต้องกินลูกนะนะชีวิตเดียวนะมีชีวิตเดียวเราต้องดูแลตัวเองนะลูกนะเราจะไม่ยอมแก่นะจุดๆนี้ เด็กไปด้วยกันน่ะ <laughs> เด็กไปด้วยกันจ้ะ อ่ะเริ่มเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวครูเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเด้งอีกเดี๋ยวครูปิดเสียงนิดหนึ่ง <laughs> ปิดนิดเดียว แม่ครูก็จะออกกำลังกายนะฮะให้ครูไลฟ์เสร็จก่อนเนาะเพราะมันเสียงดังนะ เดี๋ยวครูจะไลฟ์แล้วเนี่ยแม่มาเตือน 2-3 ครั้งแล้วอีลูกก็ยังเต้นอยู่นะ <laughs> อ่ะเอาเบาๆ นะฮะ ข้อหนึ่งไปแล้วเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนนะคะไปย้อนดูข้อหนึ่งนะเมื่อกี้นะคะไปย้อนดูข้อหนึ่งนะคะถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วไม่ได้ดูเมื่อกี้นะคะไปย้อนดูได้นะคะครูมาต่อข้อ2เลยเนาะอยากที่จะมีเงินเป็นล้านนะคะทำอย่างไรด้วยกฎแรงดึงดูดสวัสดีคุณสุรยานะคะคุณจะทำอย่างไรคะข้อหนึ่งผ่านไปแล้วเนาะนะคะว่าคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ก่อนนะคะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณก่อนนะคะคุณ ต้องเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกด้วยการคิดดีคิดบวกนะคะอ่ะครูย่อสั้นๆนะคะข้อหนึ่งนะคะและมาข้อที่2เลยเนาะถ้าทุกคนอยากจะไปดูนะคะไปดูนะคะเมื่อกี้ที่เด้งออกเนาะอันนี้ครูมาข้อ2เลยนะคะเพื่อไม่การเป็นเสียเวลานะคะไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะข้อ2นะคะ การที่คุณจะมีเงินล้านได้ค่ะคุณต้องลดอคติ ลดอคติ ความคิดของเงิน นะ บางคนค่ะมีอคติกับการเงินมากเลยค่ะเฮ้ยเงินหายาก เงินไม่พอใช้ เงินนะฮะเงินนะฮะ กูนะฮะเหงื่อไม่ออก เหงื่อไม่แตกนะฮะเหงื่อไม่ไหลเหงื่อไม่ไหลไปถึงตาตุ่มนะฮะ ฉันไม่ได้ตังค์คุณเหมือนใส่อคตินะฮะกับการเงินของคุณนะว่าเงินหายาก โดยคุณไม่กล้าพูดว่าเฮ้ย ฉันคู่ควรกับเงินล้าน นะฮะฉันสามารถมีเงินล้านได้นะฮะทุกคนจะไม่กล้าพูดค่ะคุณลองพูดดูสิอ่ะ สมมุติคุณพูดค่ะเฮ้ยฉันคู่ควรกับเงินล้านเงินล้านเหรออุ้ยง่ายๆสบายๆคุณลองพูดดิค่ะ คุณลองพูดตอนนี้ค่ะเงินล้านเหรอโอ๊ยทำไมมันง่ายจังเลย คุณจะไม่กล้าพูดค่ะเหมือนมันติดอยู่ในคออ่ะ เหมือนมันติดอยู่ในคอของคุณเลยอ่ะ การที่คุณจะพูดเงินล้านนะฮะ คุณนะฮะครูเชื่อว่าทุกคนเป็นค่ะนะฮะเฮ้ยความคิดของคุณคุณจะมีเงินล้านได้ไงอ่ะตอนนี้กูยังมีหนี้อยู่ ตอนนี้กูมีเงินอยู่100นะฮะตอนนี้กูมีตังค์อยู่ไม่ถึงพันเลยนะฮะคุณจะมาพูดเงินล้านได้ไง จริงไหมนะคุณคิดแบบนี้ใช่ไหมฮะ เมื่อคุณคิดแบบนี้ค่ะคุณขานะฮะ คุณยังไม่ใส่ความเชื่อ คุณยังมองเห็นความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้ของคุณอยู่ค่ะถูกไหมนะฮะคุณยังอยู่ในกับความเป็นจริงของคุณอยู่เหมือนคุณตอนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยกูอิจฉาริษยาความรู้สึกของคุณไปแล้วอ่ะ คุณเบะปากมองบนคนอื่นความรู้สึกของคุณไปแล้วอ่ะโดยคุณไม่คิดเลยค่ะว่าเฮ้ยนั่นคือความรู้สึกของคุณที่คุณเปล่งออกไปนะฮะแสดงความรู้สึกแบบนั้นออกไปค่ะกับเงิน100 ล้านกับเงิน1 ล้านค่ะคุณไม่กล้ารู้สึกจริงไหมพอกับเรื่องดีๆคุณไม่กล้ารู้สึกค่ะ ถูกไหมฮะ พอคุณจะพูดเงิน100 ล้านค่ะเหมือนกับมันติดคอเฮ้ยอะไรติดคอกูวะกูไม่กล้าพูดออกไปค่ะคุณไม่ใส่ความเชื่อก็เท่ากับคุณไม่ได้ นะฮะคุณไม่ได้ค่ะนะฮะ คุณแค่เปลี่ยนความเชื่อของตัวคุณเองค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะนี่คือกฎแรงดึงดูดค่ะ นะฮะ คุณมีอคติกับเงินมากเกินไป เงินหายากถูกปลูกฝังมาแต่นะฮะตั้งแต่เล็กๆแล้วใช่ไหม ถ้าบ้านใครจนนะคะ ครูไม่ใช่ว่าครูรวยนะคะครูจนมาแต่กำเนิดค่ะ ครูจนมาแต่กำเนิดค่ะและมีความคิดปลูกฝังว่าเฮ้ยเงินหายากจังเลยทำไมกูไม่มีเงินวะนะฮะ กลับไปมองย้อนอดีตค่ะนะฮะกูกำลังใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่หรอ แล้วเพิ่งมาเจอค่ะ นะฮะงงมากค่ะนะฮะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีมานานเป็นนะฮะไม่รู้กี่ร้อยล้านปีแล้วค่ะทำไมกูเพิ่งมาเจอ นะไม่นั้นฉันรวยตั้งแต่นะฮะเกิดมาแล้วค่ะ ถูกไหม เพราะถ้าเรารู้แล้วเราใช้ค่ะนะแค่เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความรู้สึกเองอะนะเงินแบบง่ายๆสบายๆค่ะเมื่อคุณปลูกฝังความเชื่อของคุณค่ะคุณปลูกฝังเข้าไปเลยค่ะนะเซลล์ในสมองของคุณค่ะมันก็จะปลูกฝังคำคำนั้นค่ะเห็นไหมครูนะคะอ่ะใครได้ดูคลิปครูนะคะ สวัสดีแม่แขกนะคะ <laughs> อ่ะใครได้ดูคลิปครูนะคะมาจนถึงตอนเนี้ยตอนที่ครูออกมาแบ่งปันนะคะ คุณจะนะได้ยินออกปากจากนะคะออกจากปากเฮ้ยพูดผันกันนะคะแม่มาให้กำลังใจนะคะครูแขกแม่ทีมของครูแพตตี้เองนะคะ <laughs> นะคะฉะนั้นค่ะนะคะคุณจะได้ยินคำว่านะคะง่ายๆสบายๆออกจากปากครูบ่อยมาก นะถ้าใครที่แบบ เข้ามาฟังหรือว่าเข้ามาชมครูแบ่งปันนะหรือว่าลองย้อนกลับไปดูค่ะนะคะเหมือนเซลล์สมองของครูมันฝังไปแล้วว่าเฮ้ยง่ายๆสบายๆว่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เฮ้ยง่ายๆสบายๆว่ะเงินเหรอเงินหาง่ายว่ะ เงิน100 ล้านเหรออุ้ยหาง่ายว่ะง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆค่ะเงินล้านนึงเหรออุ้ยง่ายๆสบายๆค่ะ เหมือนมันฝังเข้าไปในทุกอนูเซลล์ของครูแล้วค่ะ ครูพูดคำแบบง่ายๆสบายๆบ่อยมาก นะเพราะครูใส่ความเชื่อไปแล้วค่ะ นะฮะเพราะครูใส่ความเชื่อในใต้จิตสำนึกของครูไปแล้วค่ะว่ามันง่ายๆสบายๆทุกอย่างมันเป็นไปง่ายมันเป็นไปได้ง่ายหมดเลย ฉะนั้นค่ะคุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณก่อนนะ คุณต้องกล้าพูดกล้ามโนกล้ารู้สึกค่ะ คุณรู้สึกไปก่อนค่ะแล้วความจริงมันมาทีหลัง นะคะเลิกอคติเรื่องเงิน นะคะเลิกอคติเรื่องเงินค่ะนะคะและมาข้อที่3ค่ะ การที่คุณจะมีเงินล้านได้ค่ะคุณต้องออกมาหน้ากล้อง เฮ้ยมันเกี่ยวด้วยเหรอออกมาหน้ากล้องนะคะถ้าคุณถามครูว่าเฮ้ยมันเกี่ยวด้วยเหรอ ไม่เกี่ยวได้ไงล่ะคะตอนนี้ค่ะนะคะเขาทำงานออนไลน์กันแบบ ตอนนี้เป็นยุค 5G แล้วค่ะงานออนไลน์งานขายของออนไลน์นะคะคุณออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ง่ายที่สุดนะคะ นะถ้าคุณมาบอกว่าเฮ้ยครูขานะคะ หนูก็มาดูครูเป็นประจำบ่อยๆเลยนะคะทำไมหนูไม่รวยขึ้นเลยคะครู ทำไมหนูยังมีชีวิตเหมือนเดิมคะครูนะคะครูบอกว่าไหนละเงิน100 ล้านนะคะไม่เห็นมีเลยเงินล้านหนึ่งเหรอเอ้ยทำไมมันแบบ ไม่เห็นเป็นจริงเลยนะคะคุณทำงานค่ะคุณทำงานประจำอยู่เงินเดือน 9,000 เงินเดือน 10,000 เงินเดือน 15,000 คุณคิดว่าคุณมีเงินได้ไหม ล้านหนึ่ง มีเงินได้ไหม100 ล้านมีได้ไหมคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะจริงไหม มันเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณขานะฮะฉะนั้นค่ะคุณต้องหางานที่รวยได้ทำด้วยนะ คุณไปดูค่ะ คุณ search แล้วค่ะงานที่รวยที่สุดตอนนี้คืองานอะไร คือการออกมา สร้างตัวตนค่ะออกมาหน้ากล้องค่ะนะคุณค่ะนะ เวลาออกมาหน้ากล้องค่ะนะเท่ากับนะเงินจะไหลหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองค่ะได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะเพราะคุณออกมาสร้างตัวตนเดี๋ยวคนก็รู้จักคุณเองค่ะถูกไหมนะถ้าคุณขายของวันนี้ค่ะคุณแค่โพสต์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 นะกับคนคนหนึ่งค่ะครูเปรียบเทียบค่ะคนหนึ่งค่ะไม่ออกมาเลยนะคะ คุณว่าเขาจะเชื่อใครลูกค้าจะเลือกซื้อของใครคะ อ่ะเขาอยากกินเอเซน่านะคะหน้าเด็กเด้งเด้งมากเด้งดึงๆนะคะเด้งจริงๆนะเด็กทรยศอายุตัวนี้ เห็นคุณกินทุกวันเห็นคุณออกมาไลฟ์สดเอ้ยมึงกินอีกแล้วทำไมมึงหน้าเด็กลงทุกวันเลยวะ ทำไมมึงสวยขึ้นทุกวันเลยวะกับอีกคนนึงค่ะโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายทุกวันค่ะนะอีกคนนึงออกมาสร้างตัวตนออกมาแบ่งปันออกมาให้คุณเห็นคุณเลือกซื้อ กับคนไหนอะ กับคนที่มีตัวตนถูกไหม จริงไหมนะฮะเขาก็ต้องเลือกซื้อกับคนที่มีตัวตนค่ะ เพราะเขาเชื่อถือค่ะเพราะเขาเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้มีตัวตนอยู่จริง ถูกไหมคะฉะนั้นค่ะคุณต้องออกมาสร้างตัวตน ออกมาไลฟ์สดคุณอาจจะพูดไม่เก่งค่ะนะ ลูกไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะนะคุณว่าครูนะคะวันแรกเหรอ ก้มอ่านทีนึงดูกล้องทีนึงอ่านทีนึงดูกล้องทีนึงจนเขาหัวเราะค่ะ นะ เฮ้ยมึงออกมาอ่านหรือว่ามึงออกมาไลฟ์สด นะฮะเอาอย่างนี้เลยนะจริงไหมนะครูไม่ได้เก่งมาแบบเฮ้ยพูดปื๊ดสปาร์ตเก่งมากไม่อะ ไม่เลยนะพูดติดติดขัดขัดเอ้ยกูจะรอดไหมวะไลฟ์นี้กูจะได้ไหมวะ ในที่สุดครูทำได้ค่ะ ครูทำได้ค่ะนะฮะและตอนนี้เรา5 วันครูยังพูดไม่จบเลยครูอยากพูดแบบยาวไป5 วันเลยค่ะนะฮะ ไม่ได้ไง ครูต้องเอาสั้นๆช็อตสั้นๆเอาใจความสำคัญให้ทุกคนนะฮะแบ่งปันทีละวันทีละวันแบบนี้แต่ครูอยากพูด5 วันไปก็ไม่ได้อีกใช่ไหม ถูกไหม ใจเราต้องเอาออกมาหน้ากล้องก่อนลูกสร้างตัวตนก่อน จริงไหมฮะ คุณไปดูค่ะนะฮะ อ่ะสอดอค่ะใครรู้จักสอดอบ้างหรือว่าเก๋ไก่สไลเดอร์ หรือว่า พิมรี่พายนะคะเห็นไหมเห็นเขาขายของนะตอนนี้เขารวยเพราะโลกออนไลน์แล้วค่ะเมื่อก่อนเขาก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะนะฮะเขายังสร้างค่ะ เขายังสร้างตัวตนออกมาแบบตอนนี้เหรอรวยหนักมากลูกจ๋า เพราะเขาออกมาสร้างตัวตนไงเขาก็เริ่มสตาร์ทเหมือนเราแหละแบบศูนย์จริงไหมนะเริ่มต้นด้วยศูนย์ค่ะนะแล้วเราไต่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 ไปเรื่อยๆค่ะถูกไหมคะนะเหมือนครูวันนี้ค่ะนะครูก็ยังถือว่าระดับหนึ่งค่ะ นะแต่ครูบอกตัวเองเฮ้ยกูเก่งแล้วแหละกูสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้เฮ้ยคนอื่นทำได้เขาทำได้ฉันก็ต้องทำได้สินะครูเรียนรู้พัฒนาลงมือทำนะ ในทุกๆวันค่ะนะกลับไปย้อนดูค่ะในทุกๆวันเฮ้ยกูติดขัดตรงไหนวะ นะครูติดขัดตรงไหนบ้างวะ ครูยังพูดอึกอักอักอึกอักอักตรงไหนบ้างวะครูกลับไปมองย้อนดูทุกวันค่ะเวลาครูออกมาแบ่งปันครูจะกลับไปมองดูตัวเองเฮ้ย ครูเดิมๆเยอะไปแล้วว่ะเดี๋ยวครูต้องทำผมแบบ ครูต้องเปลี่ยนลุคบ้างแล้วว่ะนะฮะเดี๋ยวครูต้องหาแบบเสื้อเว้าๆมาใส่บ้างแล้วว่ะนี่ครูคิดค่ะนะฮะเพราะความจำเจค่ะนะบางทีนะฮะอาจจะซ้ำซากไป เราต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างลุกขึ้นเต้นบ้างเห็นไหม เห็นครูไหมลุกขึ้นเต้นบ้างนั่งบ้างเปลี่ยนมุมบ้างนี่ค่ะคือเราเรียนรู้พัฒนาไปได้นะฮะเพราะนะถ้าคุณจะมีเงินล้านค่ะนะอาชีพเท่ากับรายได้อาชีพเท่ากับรายได้ถูกไหมนะอาชีพของคุณค่ะวันนี้ค่ะนะอ่ะสมมุติวันนี้คุณเป็นแม่บ้านเงินเดือน 50,000 กับแอร์โฮสเตสเงินเดือน 10,000 คุณเลือกแบบไหน คุณเลือกแบบไหนคะ คุณก็เลือกแม่บ้านจะใช่ไหม ถึงแอร์โฮสเตสเหมือนดูแบบเลิศเลอค่ะแต่คุณเลือกเงินคุณเลือกรายได้ถูกไหมนะออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะนะถ้าคุณคิดจะรวยค่ะคุณต้องออกมาค่ะออกมาสู่โลกออนไลน์ ออนไลน์ของเราจะอยู่ร้อยร้อยปีคุณค่ะ ร้อยร้อยปีเลยคุณไม่สร้างตัวตนตอนนี้แล้วคุณจะสร้างตอนไหน จริงไหมนะฮะ ครูค่ะมองการไกลค่ะนะฮะ เฮ้ยครูอยู่อีก จนแบบกี่ปีล่ะนะฮะจนแบบจนแก่จนเฒ่านู่นแหละ ครูเลยลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะ กูลุกขึ้นมาดีกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าจากที่กูอยู่เฉยๆมาตลอดเลยนะฮะอยู่เฉยๆมาเล่นเฟซ F ของ F ของนะคะครูก็เป็นคน F ของนะคะ นะ F ของติดค่ะติดมากค่ะถ้าดูไลฟ์ไหนแล้วนะคะครูจะดูตลอดค่ะครู F โอ้ยกูว่าชีวิตกูไม่ไหวแล้วแหละนะคะครูคิดนะไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วนะคะ กูต้องไม่อยู่อย่างนี้นะคะไม่นั้นค่ะเจ๊งค่ะนะเจ๊งค่ะเงินเหรอไปให้กับคนที่เขาออกมาสร้างตัวตนหมดไม่เอาค่ะครูลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะกูต้องออกมาไลฟ์สดบ้าง เจอค่ะเจองานที่ตอบโจทย์ครูเลยนะคะ TSW ค่ะ ตอบโจทย์ครูมากค่ะนะเพราะอะไรคะเพราะงานที่ครูทำค่ะ ครูไม่ได้อยู่ไทยนะครูบอกก่อนครูอยู่มาเลเซียนะคะและงานที่ครูทำการขายออนไลน์ของ TSW ค่ะสาวไทยในต่างแดนทำได้ด้วยนี่แหละค่ะคือตอบโจทย์ครูมากนะเอาเลยค่ะนะไม่รีรอค่ะ ถ้าครูกลับไปมาเลค่ะนะคะครูยังทำอยู่แบบเดิมอย่างนี้แหละออกมาไลฟ์สดนะปกติออกมาแบ่งปันปกติค่ะไม่เกี่ยวค่ะเพราะ TSW ค่ะนะคะมันคือการขายออนไลน์ที่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งของเองค่ะ นะฮะไม่ต้อง เยอะแยะสิ่งค่ะนะคะลงทุนครั้งเดียวนะคะ กินไปตลอดชีพ ตอบโจทย์ครูมากหางานแบบนี้นานมากค่ะแล้วมาเจอค่ะนะคะแม่แขกของครูนะคะส่งมา ได้มาเจอแม่ครูสิตานะคะทำให้ชีวิตครูเปลี่ยน ทำให้ครูแบบเฮ้ยชีวิต ทำไมมันมีค่าเยอะขนาดนี้วะ ทำไมกูมันทำอะไรได้เยอะขนาดนี้วะทำไมกูเก่งขนาดนี้วะทำไมกูโคตรอัจฉริยะขนาดนี้วะทำไมกูโคตรโชคดีขนาดนี้วะทำไมกูโคตรของโคตรของโคตรโชคดีแบบนี้วะครูพูดกับตัวเองค่ะ นะเราแค่ใส่ความเชื่อเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกใส่ความเชื่อของเราค่ะและออกมาสร้างตัวตนคุณก็มีเงินล้านได้ค่ะนะคุณคิดว่าเฮ้ยวันนี้คุณอยากมีเงินล้านนะฮะเอาก็ครูแพตตี้บอกว่าคุณจะมีเงินล้านได้คุณออกมาสร้างตัวตนวันนี้ค่ะนะสมมติคุณออกมาสร้างตัวตนวันนี้คุณตัดสินใจแล้วนะฮะตัดสินใจออกมาสร้างตัวตนค่ะนะ เดือนหนึ่ง2 เดือน มันไม่ใช่ทางกูแหละ คุณท้อคุณถอย ไหนล่ะเงินล้านไม่เห็นมีเลยคุณก็ท้ออีกแล้วคุณก็ถอยอีกแล้ว นะคุณต้องทำเรียนรู้พัฒนาลงมือทำไปค่ะนะเมื่อคุณคิดดีคิดบวกค่ะนะคุณก็จะดึงเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณเองได้แบบง่ายๆสบายๆในเป้าหมายของคุณเงินล้านเหรอนะมันไม่ยากเลยค่ะนะ เงินล้านเหรอมันง่ายๆสบายๆค่ะ นะคะคุณลงมือทำด้วยความรักด้วยความสุขก่อนนะไม่ว่างานอะไรของคุณค่ะนะ โอเคไหมสำหรับวันนี้โอเคไหมคะ เงินล้านนะคะเงินล้านทำอย่างไรด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะมาในหัวข้อวันนี้นะคะครูหวังว่าทุกคนคงจะตื่นรู้เนาะแค่เปลี่ยนความรู้สึกนะมาเป็นคิดดีคิดบวกค่ะนะแค่ใส่ความเชื่อเลิกลดอคติในด้านการเงินค่ะใส่ภาษาบวกๆทางด้านการเงินค่ะและออกมาสร้างตัวตนค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูหวังว่าทุกคนคงจะตื่นรู้เนาะในสิ่งที่ครูแบ่งปันไปนะคะวันนี้เนาะและหวังว่าทุกคนคงจะ เรียนรู้และพัฒนาลงมือทำนะคะ โอเคไหมอยากที่จะมีเงินล้านได้ค่ะเราต้อง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราเอง นะคะและวันนี้ค่ะครูไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังครูแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้นะคะและครูนะคะหวังว่าทุกคนนะคะใครเจอครูแพตตี้โคตรโชคดีทุกคนนะคะร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ